うん、雑魚がいるようだな。
どうしたベジータ、
เป็นอะไรไปเวจิต้าไม่เข้ามาช่วยล่ะ
助けに来んのか。なんであいつが。
ทำไมเจ้านั่นถึงได้
何？
อะไรอะ
あいつは
เจ้านั่นอย่างน้อยก็น่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส
少なくとも相当の重傷だったはずだ。二度と復活できんよう
จะขยี้ให้ไม่สามารถฟื้นตัวได้อีกเลย
粉々にしてくれる。
太陽拳。
มัดแสงตะวัน น้อยตาฉัน
ベジータ、
เบจิต้าตอนนี้แหละโจมตีมันเลย
今だ、攻撃してくれ。よかった、死んでいない。
โล่งอกไปทียังไม่ตาย
すぐに治してあげるよ。
ผมจะรักษาให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
そういうことだったのか。
เป็นอย่างนี้เองเหรอ
何してんだよ、ベジータ。
ทำอะไรอยู่เนี่ยเบจิต้า
あのナメック星人のガキにあんな能力があったことをなぜ黙ってやがったんだ。
ทำไมถึงไม่บอกล่ะว่าเจ้าเด็กนาแม็กนั่นน่ะมีพลังอย่างนั้น
俺たちだって知らなかったんだ。
พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
知ってたら
ถ้ารู้ก็ให้รักษาโกคูไปแล้ว
悟空をとっくに治してもらってたさ。驚いたよ、デンデ。
เดนเด้ขอบใจนะ
ありがとう。
เล่นเอาตกใจหมดเลย
頑張って。
สู้มันนะ
サイヤ人の血を引いてるだけあって、
สมกับเป็นสายเลือดชาวไซย่าพอฟื้นตัวแล้วพลังต่อสู้ก็สูงขึ้นไปอีก
復活したら戦闘力がぐんとアップしやがった。よーし、
เอาละ
ほんのわずかだけ
โชคหันมาเข้าข้างเราแล้ว
運が向いてきやがったかな。
ขึ้นมาหน่อยอีกแล้ว
バカな。
บ้านะจุบเปียกนั่นเกือบจะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
死にも
เอ๊ะ
何か来るぞ。
มีอะไรกำลังมา
ピッコロさん。
เอ้ยคุณพิกโกโล
待たせたな。
โทษทีที่ให้รอนะ
誰かと思えば
นึกว่าใคร
俺たちが地球でぶっ殺した野郎か。
ที่แท้ก็เจ้าตัวที่เราฆ่าตายบนโลกนี่เอง
ドラゴンボールでこんな役にも立たねえカスを生き返らせやがって。
ใช้ดราก้อนบอลชุบชีวิตเศษขยะที่ไม่มีประโยชน์นี่เอง
カスで悪かったな。
โทษทีที่เป็นเศษขยะแต่จำไว้ให้ดีเถอะ
だがこれだけは覚えておけ。フリーザを片付けた後、
หลังจากจัดการฟรีเซอร์แล้ว
今度は貴様の番だということをな。
ต่อไปเป็นตาแก
まだナメック星人が生き残っていた。
ยังมีชาวนาแม็กที่รอดอยู่อีกหรือนี่
俺一人でやる。
ข้าจะจัดการเองคนเดียวพวกเจ้าอย่าเข้ามายุ่ง
お前たちは手を出すな。
เอ๊ะ
相手の実力もわからないバカが、
เจ้าบ้าไม่รู้แต่พลังคู่ต่อสู้
やれるものならやってみればいい。
ทำได้ก็ลองดูสิ เอ้ยจ้ะ มา พิกโกโล
これまでのナメック星人、どこかにとは言っても、
ตาม
所詮この俺の相手ではないがな。
อึบหลบออกมาก่อน ฮึบ มันชาร์จเดี๋ยวเอ้ยหลบ มั่งเอามา เอ้ย หนีไปไหน ชาร์จพลังก่อน เอ้ย หลบออกมา เอ้ย ไม่โดนเว้ย เอ้ยหลบออกมา เอาพลัง ลำแสงมาเอ้ย เฮ้ยหลบ นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิด เอา ซุปเปอร์พลังเอาเนื่อง ได้ ตาม อุ้ยเดี๋ยว นี่ นี่ตามไป ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวลบ อึ๊บ ข้างหลังเว้ย ลำแสงไม่คมเอ้ย เฮ้ยเร็ว ลำแสงมา เอ้ย
ほどのナメック星人だ。
ลบโอ้โห เดี๋ยว มันชาร์จ เอ้ยลบ นี่ เอาเป็น อะไรดีวะ เดี๋ยว ชาร์จพลังก่อน เอ้ย นี่ไงตามด้วย ตามไปซ้ำ ตามด้วย ลำแสงมา นี่
すげえ。
โอ้ ยอดเลยอะสู้กับฟรีเซอร์ได้สูสีเลย
フリーザと互角に戦ってる。
いや、それ以上だ。
ไม่สิเหนือกว่านั้นอีก
やっぱりすごい。
สุดยอดจริงๆด้วย เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะที่หยามแกไปหน่อย
さっきは悪かったな。貴様を舐めてたんだ。だが、
แต่ในเมื่อแกร่งกว่าที่คิด
想像以上にできるんでな。
ก็จะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดู
実力を見せることにした。
俺もだ。
ข้าก็จะเอาจริงเหมือนกัน
本気でやろう。
ฮะ
どうやら勘違いしているようだ。
ดูเหมือนว่าจะเข้าใจผิดอยู่นะ
今見せたのが本気だと思ったのか？
คิดว่าที่เห็นเมื่อกี้นี่เอาจริงแล้วเหรอ อะไรนะ
貴様は今のこの俺が
แกไม่รู้สินะว่าฉันตอนนี้น่ะ
変身したものだということを知らんだ。
คือร่างแปลง
貴様にも与えてやろう。
จะให้แกลิ้มรสด้วยละกันว่าความหวาดกลัวต่อฉันยิ่งกว่านรก
この俺に対する地獄以上の恐怖を。
変身だと。
ร่างแปลงนั่นเหรอ
よし、先に絶望感を与えておいてやる。
เอาละจะมอบความสิ้นหวังให้ก่อนเลย
どうしようもない
ความสิ้นหวังขั้นสุดไปเลย
絶望感をな。このフリーザは
ทุกครั้งที่ฟรีเซอร์ผู้นี้แปลงร่าง
変身をするたびにパワーがはるかに増す。
พลังจะเพิ่มมหาศาล
その変身を
ฉันยังเหลือร่างแปลงอีก 2 ครั้ง
あと2 回も俺は残している。
เข้าใจใช่ไหมว่าหมายความว่าอะไร
その意味がわかるな？
なんだと。
หมายความว่าไง
そんな、
อะไรนะ
あと2回も。
อีกตั้ง2ครั้งเลยเหรอ
見せてやろう。
จะแสดงให้ดู
光栄に思うがいい。
ถือเป็นเกียรติซะเถอะ
この変身まで見せるの
ที่แกเป็นคนแรกที่ได้สู้จนถึง
貴様が初めてだ。
ร่างนี้ของฉันอย่า
ピッコロさん、僕も戦います。
คุณพิกโกโลผมจะสู้ด้วย หน่อย
待て、貴様が言っても無駄だ。
เดี๋ยวก่อน แกไปก็ไร้ประโยชน์
それより
ก่อนอื่นจัดการให้ฉันปางตายสิ
この俺を半殺しにしろ。
เดี๋ยวนี้เลย
え？
เอ๋
ふう。
เฮ้ย
お待たせしましたね。
ขอโทษที่ทำให้รอ
第2 回戦といきましょうか。
เริ่มยก 2เลยไหม
化け物め。
อีกเจ้าปีศาจเอ้ย ยก2เลยมา เฮ้ย
どう
นี่ไง ยก2
回戦。
父さんから。
นี่ตามด้วยลำแสงมา ชาร์จพลังก่อน เดี๋ยว อึ๊บลบออกมา เอ้ยลบ นี่ เดี๋ยวลบออกมา โกหังเอาเป็น เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่นะ นี่ไง อึ๊บลบ ชาร์จพลัง โกหังเอาเป็น เอ้ย นี่ เอ้ย เอ้ยโอ๊ย เดี๋ยว อีกแล้วอ่ะ นี่ระเบิดขึ้น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอื้อโอ้ยเอื้อ
今のはなかなか。
แต่ว่าจริง เอ้ยลบ พลังยิงต่อเนื่องยาย อือ อือ อึบลบ โกหัง แล้ว ไม่ทัน มองกันใช่ไหม มองลำแสงมัน เดี๋ยวเอา อึบ อุ้ยเดี๋ยวลบไม่โดนเว้ย นี่แน่ กระเด็นไปซะ เอ้ย
俺たちサイヤ人が死の一歩手前で復活した時に強さが増すことは分かっただろう。
แกก็คงรู้ว่าชาวไซย่าอย่างพวกฉันน่ะจะแกร่งขึ้นเมื่อรอดพ้นจากความตายน่ะ
さっさとこの俺を半殺しにするんだ。
รีบทำให้ฉันเจ็บปางตายเร็วๆเข้า
自ら死にかけても効果はない。
ถ้าทำให้ฉัน ให้มันไม่เป็นผล แกก็ต้องเป็นคนทำ
一瞬で治療することのできるあのナメック星人のガキがいたことは。
โชคทีที่เด็กนาแม็กอยู่นั่นน่ะ มันสามารถรักษาได้ในพริบตา
いくら大嫌いなお前だって
ถึงฉันจะเกลียดแกแค่ไหนอ่ะ
そんなこと。
ฉันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
もうすぐ悟空も蘇ることだし。
เดี๋ยวโกคูจะฟื้นแล้วด้วย
カカロットは下級戦士だ。
คาคารอสเป็นนักรบชั้นต่ำ
あれ以上強くはなれん。
มันไม่แข็งแกร่งขึ้นไปกว่านั้นแล้ว
この姿のままでもあなたたち全員を始末するのは簡単なことですが、
เอาละถึงจะอยู่ในร่างนี้ฉันก็จะบดพวกแกให้เป็นผุยผงได้หมดทุกคนอย่างง่ายดาย แต่
殺す前に死よりも恐ろしい
ก่อนจะฆ่าอยากให้ได้เห็นพลังขั้นเทพที่ยิ่งกว่าน่ากลัวยิ่งกว่าความตาย
究極のパワーというものをご覧に入れましょう。
เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ
今のうちなら間に合う。
เดี๋ยวเธอต้องดียังทันเร็วๆเข้าสิ เอ้ย
それで
อย่างนั้นแหละ
ご飯
โกหัง
離れるんだ。
ถอยไปจากที่นี่ซะ ครับ
何？
ว่าไงนะ
この俺は
จะไม่รักษา
直せんだと。
ให้คนอย่างฉันเงินเลย
お前も僕の仲間をたくさん殺した。
นายฆ่าพรรคพวกของพวกผมไปมากมายคนพันนี้ไม่รักษาให้หรอก
そんな奴は治せない。
ว่าไงนะ
僕はあの人を助けてくる。
ผมจะไปช่วยคนนั้น
大丈夫ですか？
เป็นอะไรเปล่าครับ
すまない。
ขอบใจนะที่ช่วย
助かった。
クリリンさん、
คุณคุริลินทำร้ายเบจิต้าทำไม
どうしてベジータを？
サイヤ人は死にかけてから復活すると強くなるのは
นายก็รู้ใช่ไหมว่าชาวไซย่าเมื่อฟื้นตัวจากสภาพปางตายจะแกร่งขึ้นมาก
お前も知ってるだろ。だからあいつ
หมอนั่นเลยให้ฉันซัดจนปางตายน่ะ
わざと半殺しの目に。
งั้นหลอกหรือครับ
そうだったんですか。
デンデ、
เดนเด้
気持ちはわかるけど
ฉันเข้าใจความรู้สึกนายนะ
今はベジータもいなきゃ
แต่ตอนนี้เราจะขาดเวจิต้าไปไม่ได้
どうしようもないんだ。
でも。
แต่ว่า
直してやってくれ。
รักษาเขาให้หน่อยเถอะ
今の俺には
ข้าในตอนนี้จัดการฟรีเซอร์ไม่ได้
フリーザは倒せん。
なんだ、
อะไรนะฟรีเซอร์เหรอ
フリーザか。
変身が完了したんだ。
มันแปลงร่างสำเร็จเหรอ
デンデ、お願い、
เดนเด้ขอร้องละรักษาเวจิต้าให้หน่อยเถอะนะ
ベジータを治してやって。
เอาไป
もたもたしやがって。
หมอแต่ยืดยาดอยู่ได้
フリーザでも何でも来やがれ。
เจ้าฟรีเซอร์หรือตัวอะไรก็ตาม
俺はたった今
ตอนนี้ฉันเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว
スーパーサイヤ人になったんだ。
姿が見えてきたぞ。
เริ่มเห็นร่างมันแล้ว ฟรีเซอร์ร่างสุดยอด
あれが
นี่คือร่างที่แท้จริงของฟรีเซอร์
フリーザの正体？
小さくなって
ตัวเล็กดูเรียบง่ายขึ้นเยอะนะ
さっぱりしちまって迫力が。
พลังก็
外見だけで実力を判断するなといういい見本だ。
นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าอย่าตัดสินพลังด้วยการดูแต่ภายนอกอะ
今までの方が
ที่ผ่านมาดูน่ารัก
ずっと可愛かったぜ。
ขึ้นมาเลย
苦労させて願いを叶えてもらったが、
อุตส่าห์ลำบากกันมาและขอพรให้ข้าจนสำเร็จ
すまなかったな。
แต่ขอโทษด้วยจริงๆอะ
お前たちを助けられそうもない。
ที่เห็นจะช่วยพวกเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ เอ้ย เดนเด้
あのナメック星人がお前たちを復活させていたのを
ฉันเห็นนะว่าชาวแนแม็กนั่นทำให้พลังของพวกแกฟื้นขึ้นมาได้นะ
見させてもらったよ。でも
แต่
これで復活はできない。
เท่านี้ก็ฟื้นพลังไม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs>
さて
เอาละ
始めようか、
เริ่มกันเลยไหมทุกคน
皆さん。
約束でしたよね。
สัญญาแล้วใช่ไหม
地獄以上の恐怖を見せてあげる。
ว่าจะให้เห็นความน่ากลัวยิ่งกว่านรก
なんてスピードだ。
แล้วอะไรขนาดนี้
あれがフリーザの正体か。
นี่คือร่างแท้จริงของฟรีเซอร์เหรอ
今の俺ならやれる。
แต่ฉันในตอนนี้ต้องจัดการได้สิ
貴様らは邪魔だ。
พวกแกน่ะเกะกะ
込んでよく見ておくんだな。
ถอยไปแล้วดูให้ดี มา
ガキどもには見えなかったようだが、俺には見えるぞ。
ดูถ้าเจ้าพวกเด็กนั่นจะมองไม่เห็นแต่ฉันเห็นนะ
貴様の動きがな。
ความเคลื่อนไหวของแกน่ะ
大した自信だね、ベジ。
มั่นใจเหลือเกินนะเบจิต้า
それとも、恐怖のあまり頭がおかしくなったのかな。
แต่ว่ากลัวซะจนประสาทกลับไปแล้ว
今のうちにそうやってニヤニヤ笑
ตอนนี้มีโอกาสขำซะให้พอ
ここにいるのが
ที่อยู่ตรงนี้คือคนที่แกกลัวหนักหนา
貴様の最も恐れていたスーパーサイヤ人だ。
ซุปเปอร์ไซย่าไงล่ะ
恐怖の宣告。
คำประกาศสุดสะพรึงพลังซุปเปอร์ไซย่า
フリーザ最終形態の超パワー。
พลังของ ฟรีเซอร์โอเค
相変わらず冗談きついね。
ตลกฝืดไม่เปลี่ยนเลยนะ
カカロットの出番はない
คาคารอตไม่ต้องออกโรงหรอก
見えてるぞ。
ฉันเห็นแกแล้ว ลองอื้อ อะ อื้อ ช้าก่อนอึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวมันเร็วจริงๆนี่ไง โอ้ย เอ้ย อึ๊บ
ちょっと本気を出してあげようかな。
เอ้ยโอ้ย เอ้ย เอา
ギャリック砲。
คืนไปมั่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว นี่
俺の限界だ。
เอ้ย
バカだ。
มานะ ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่
そんなはずはない。俺はスー
ฉันนี่แหละซุปเปอร์ไซย่าเว้ย ตายซะเถอะฟรีเซอร์ ยาย
バカな、
บ้านะ
そんな。
ไม่จริง
俺には
จะบอกฉันว่า
これが限界だというのか。
นี่มันถึงขีดสุดแล้วงั้นเหรอ
今度は
คราวนี้ฉันจะลงมือก่อนบ้างนะ
こっちからやらせてもらうよ。
แค่เบาๆเอง
軽くね。
ベジータは
ตั้งแต่เกิดมาเบจิต้าก็เพิ่งจะสั่นจนสุดขั้วหัวใจก็คราวนี้
生まれて初めて心の底から震え上がった。真の恐怖と決定的な挫折に、恐ろしさと絶望に涙すら流した。
ด้วยความหวาดกลัวที่แท้จริงและความล้มเหลวขั้นสุด น้ำตาแห่งความกลัวและความสิ้นหวัง ก็เพิ่งเคยไหลเช่นกัน
これも初めてのことだった。ベジータは
เบจิต้าสูญเสียความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ไปเสียแล้ว
すでに戦意を失っていた。
โอ้
手助けしたかったら
ถ้าอยากช่วยก็เชิญได้ทุกเมื่อเลย
いつでもどうぞ。
信じらんねえ。
ไม่น่าเชื่อ
力がどんどん湧き出てくる。
พลังหลั่งไหลออกมาเรื่อยๆ
自分でも怖えくれえだ。
ขนาดตัวเองยังกลัวเลย
すまん。
เอาละจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
今行くぞ。
น่าจะทำอะไรได้บ้างแล้วนะ
なんとかなりそうだ。
โอเค
すぐ近くだ。
โกคูก็ฟื้นแล้วนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้า โกคูจะไปช่วย พวกเพื่อนๆได้หรือไม่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม